เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นในคืนกลางดึกวันหนึ่งครับทุกคน ซึ่งกล้องวงจรปิดที่หน้าสตูของเราได้จับภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ ไม่คาดคิดจริงๆครับว่าจะมีผู้หญิงปริศนาหนึ่งคนนำตะกร้าซึ่งไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาวางไว้ที่หน้าสตูของผม แต่ระหว่างที่แกร็บมาส่งอาหารแกร็บก็ได้ไปสังเกตเห็นว่ามีตะกร้าหนึ่งใบที่วางอยู่หน้าสตูของเรา และเรื่องราวหลังจากนั้นก็ทำให้พวกเราได้มาเห็นว่าในตะกร้านั้นมันมีอะไร
ถูกแม่ใจร้ายครับนำมาทิ้งภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตอนนี้กำลังตรวจสอบภาพจากวงจรปิดในหลาย ๆ จุด หาเส้นทางที่แม่เดินมาวางแล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามหาตัวแม่และก็พ่อใจร้ายที่นำมาทิ้ง
หลังจากที่พวกเราได้รู้ความจริงนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำเอาพวกเราแทบช็อกกันเลยทีเดียวครับ และก็ไม่คิดเลยนะครับว่าชีวิตนี้จะได้เจอกับอะไรแบบนี้
เชี่ยอะไรวะเนี่ย คือมันมีข้อความเขียนด้วยอ่ะ คือตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 41อ่ะแล้วเขาอยู่นานหรือยังอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูวงกล้องวงจรปิด
ซึ่งเรื่องราวต่อจากนั้นนะครับ ทุกคนก็ทำให้พวกเราเนี่ยต้องมาตามหากันต่อว่าผู้หญิงปริศนาพร้อมกับตะกร้าใบนั้นมาจากไหน
เชี่ย ติดต่อด่วนๆเลย ทักหาตอนนี้เลย ขอตอนนี้เลยนะ
ได้ครับ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ที่เราบันทึกเอาไว้ได้ทั้งหมด และก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และถ้าพวกคุณพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย คือมันมีข้อความเขียนด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะพี่ หนูได้ซื้อเมียร์แคทมาเลี้ยง อันนี้อ่านเรื่อง
อ่านแล้วครับ
เห็นปะเห็นปะเห็นข้อความปะเนี่ย มาเลี้ยงตอนนี้หนูมีปัญหาทำให้ไม่สามารถเลี้ยงน้องได้ หนูก็เป็นคนขอนแก่นเหมือนพี่ ถ้าวันไหนหนูพร้อม หนูจะกลับมารับน้องนะคะ ออย โอ้โห เดี๋ยวเปิดกล้องวงจรปิดดูเอามาไว้ เอ้า ไอ้เหี้ยชีวิตยูทูบเบอร์มันก็มีอะไรวุ่นวายเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาแต่ละวันแต่ละวี่เนาะทีมงานกูคือแบบงงกันใหญ่ชิบหายตายห่าคือตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 41อ่ะแล้วเขาอยู่นานหรือยังอ่ะก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูวงกล้องวงจรปิดผมไม่กล้าเปิดนะครับไม่รู้ว่าเขาดุหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแล้วเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลยอะครับสงสัยต้องส่งต่ออูอ่ะพี่ว่า
ร้องใหญ่
เอาไปให้แบบอูเลี้ยงดีกว่าปะหานี่แม่งมีความรู้กับสัตว์เยอะมากมันเลี้ยงสัตว์จริงจังอูเนี่ยมึงดูนี่ฮัลโหล
ฮัลโหล
มึงดูกูมีของขวัญวาเลนไทน์ให้มึงละนี่กูตั้งใจซื้อให้มึงเลยนะเนี่ยกูเห็นมึงบอกว่ามึงมีสัตว์น้อยใช่ไหมตอนนี้มี100 กว่าชนิดใช่ป่ะเอาไปสักตัวหนึ่งไหม ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหี้ยมึงล่าสุดตะกี้นี้มันมีคนเอาตัวอะไรก็ไม่รู้มาวางอยู่หน้าสตูกูแล้วมันเขียนพี่น้อยเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงอ่านกับตาเลยเนี่ยถ้าวันไหนหนูพร้อมหนูจะกลับมารับน้องด้วยมันบอกมันจะกลับมาเอาด้วยนะ แต่เลี้ยงให้มันก่อนช่วยคือช่วงนี้มันเดือดร้อนไงมันขาดแคลนอะไรสักอย่างมีปัญหาเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาเอาด้วยฝากเลี้ยงก่อน
กูเคยเจอแบบนี้เลยสองรอบแล้วมั้งหมาแบบนี้เลยไอ้นี่มันตัวเมียแคทพี่
แล้วแม่งเอามาวางไว้ที่เป็นภาระสัตว์แม่งแบบไม่ได้ถามสุขภาพกูสักคำว่ากูอยากเลี้ยงไหมโหลกูไม่ใช่คนเลี้ยงสัตว์ครับน้องกูจับโจรอีเหี้ยคืออะไรอ่
อันนี้เมียแคทมันเลี้ยงยากบางพี่เพราะว่ามันคล้ายๆแรคคูนอ่ะไอ้พวกสองประเภทนี้มันจะชอบขุดขุดแล้วคุ้ยของมันเลี้ยงในบ้านมันจะลำบากไง
เดี๋ยวมันกัดไหมโอ้ตัวนี้มันคือมันกัดไหม
ไม่รู้ไม่เคยเลี้ยงอันเนี้ย
เอา
เอาเหี้ยไหนมึงลองเอานิ้วจิ้มไปดิฟุกฝั่งนี้ดิฝั่งนี้เอานิ้วจิ้มมันกัดปะ
นี่ก็ไม่ต้องจับมันสิจับทำไมอ่ะเดี๋ยว
ไม่
ไหนลองทดสอบลองแตะดิ
<laughs> เฮ้ยแล้วมันสูตรไหนมันเอามาให้พี่มันแปลกจัดอ่ะอันเนี้ย
อูมึงต้องเลี้ยงอ่ะมึงต้องเอาไปเลี้ยงอ่ะกูเลี้ยงไม่ได้อ่ะมึงเลี้ยงให้หน่อยดิ
พี่เอามาสตูก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเอาไปให้เด้อ
แต่พี่เอาน้ำให้มันกินก่อนดิมันไม่มีน้ำกินนั่นน่ะ
โอ้ข้างในแม่งว่างเปล่าเฮียไม่มีเฮียอะไรให้ด้วยไม่มีข้าวด้วยอ่ะแล้วมันอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ว่างเปล่าไม่มีอะไร เรายังไม่ดูกล้องเลย
พี่ก็ search ว่าเมียร์แคทกินอะไรแล้วพี่ก็เอาน้ำเปล่าให้มันกิน
ฟุกหน้าที่มึงเลยไปกูฝากมึงเลี้ยง เนี่ยตัวนี้เป็นของมึงแล้ววันเนี้ยมึงดูแลมันดีๆตายห่ามามึงปัดคลิปด้วย
ตั้งชื่อน้องด้วยตั้งชื่อน้องด้วย
เอาโอเคโอ้ดีว่ากัน
โอเคโอเค
มึงดูศัตรูกูด้วยฮัลโหลมึงแหกตาดูด้วยใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะเอาสัตว์หาอะไรมาให้กูเลี้ยงอีกนะครับตายครับตายอย่างเดียวเอามาเนี่ยอยู่กับมึงอ่ะดีแล้วมึงอยู่กับกูเนี่ยตายเดี๋ยวเป็นภาระอูจุนเบาๆเนี่ยอะไรวะเนี่ย เรากำลังจะเอาบักน้อยๆนี่ไปให้พี่อูจุนเลี้ยงนะครับทุกคนอ่ะกำลังจะเดินทางไปสตูดิโออูจุน HI-END ซึ่งเมื่อกี้นี้ไม่ได้อัดเอาไว้พี่อูจุนโทรบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนช่วงบ่ายๆเว้ยมันมีคนเอาไอ้เนี่ยมาให้พี่อูที่หน้าสตูเหมือนกันแต่มีพนักงานพี่อูแม่งไม่รับ
เอา อ๋อ
เพราะว่าพี่อูสั่งเอาไว้ว่าเวลามีคนเอาสัตว์เอาอะไรมาทิ้งไว้เยอะมากซึ่งพี่อูสั่งว่าห้ามรับ
<laughs> อืม
เหมือนน้องเขาอ่ะก็เลยน่าจะ search ว่าแบบสตูดิโอพี่กันอะอยู่ที่ไหนเพราะว่าสตูดิโอพี่กับสตูดิโอของพี่อู๋ครับมันอยู่ห่างกันแค่แยกเดียวคือใกล้กันมาก
นิดเดียว
เดินไปยังถึงเลยอ่ะถ้าจะเดินนะก็น่าจะเดินได้แต่ไกลหน่อย สรุปก็คือเจ้าของน้องออยอ่ะที่เอามาทิ้งไว้ที่สตูดิโอเราอ่ะ
ฮะ
เขาต้องการที่จะเอาไปให้พี่อู๋อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เหมาะเหม็งโปเช่เลยอ่ะทุกคนครับก็กูถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยกูงงมากเลยอ่ะคือตอนแรกว่าถ่ายว่าแบบว่าน้องเอาอะไรมาให้คือมันไม่ใช่ของเราแล้วอ่ะ
เออเออเออใช่
กูก็เลยงงว่าไอ้เหี้ยกูจะถ่ายเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาไปคืนพี่อู๋แล้วก็จบอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะตามหาว่าน้องผู้หญิงคนนี้
ของเออเออ
แม่งเป็นใคร
ใช่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตามได้หรือเปล่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองดูครับเราจะพยายามสืบเสาะตามหาได้โอเคครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันจะหาเจอหรือเปล่าถ้าหาไม่เจอกูก็ไม่ได้ลงคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะไม่ได้ดูนะครับถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้คือผมเจอตัวน้องแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับถ้ารอบหน้ามีตัวหาอะไรมาเนี่ยกูจะไปวางถนนสภาพให้รถ 10 ล้อทับตายช่างแม่งเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยงงมากเลยอันนี้คือพูดให้มันแบบตามความจริงเนาะแต่ถ้าจะพูดให้ดูดีอะคือเดี๋ยวพี่ก็จะเลี้ยงน้องอย่างดีนะครับน้องๆไม่ต้องห่วงนะครับตัดภาพมาพอจบคลิปปุ๊บกูก็หักคอมัน
ใช่ใช่ หายไปแล้วใช่ เอา เอาไปปล่อย
เอาไปปิ้งกิน
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ฮัลโหล มากูเอาสมาชิกใหม่มาให้มึงละ มา ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็ได้น้องเมียแคทมาเลี้ยงที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เฉยไป search ข้อมูลมาใน Google ตัวเนี้ยมูลค่าประมาณ4 ถึง 10,000 บาทแต่ประเด็นคือมึงเลี้ยงหนูได้เหรอ
พี่อูเลี้ยงหนูเหรอ
ไม่ใช่หนูด้วยคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
หมาไปกัดหนูตายดิ คือหนูมันเยอะมากมันเป็นป่าด้านหลังอะแล้วแบบเข้าใจปะนี่ดูอันนี้ไม่ดุด้วยนะตะกี้ให้มันกินลูกมา
ตัวไหนก่อน แล้ว เฮ้ยอู๋จับได้เลยใช่ไหมอันนี้คืออู๋คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์
มันไม่ได้กินเนื้อไอ้เหี้ย meerkat
คือรู้เลยใช่ป่ะ
มันไม่ได้แดกเนื้อเป็นอาหาร
ไม่รู้ไม่มีใครกล้าจับคือกูทั้งสตูอ่ะไม่มีใครแตะต้องตัวมันเลยแม้แต่นิดเดียวว่า
ดูปฏิกิริยารู้ได้เลยนะครับว่าเขาเชื่องมากปกติแล้วอ่ะมันต้องตื่นคนเนี่ยมันไม่ตื่นคนแต่ว่าหัวใจเต้นเร็วมากเตรียมบ้านให้น้องอยู่คืนนี้ละ
เขาเลี้ยงมานะ ยังไงนะ อันนี้คือเอามาจากไหนเยะใช่ป่ะตัวเหี้ยอันนี้คือกรงตัวเหี้ยกูจำได้
ไม่มีหลายอันหันไปดูดิเต็มเลยนั่นไงเห็นไหมนะ
อ๋อ มีเยอะที่ว่างๆอยู่ใช่ป่ะแล้วจะถ่ายคลิปไหมเนี่ยกูมีวิดีโอตอนในกล้องวงจรปิดกูเลยว่าน้องเนี่ยนั่งดูตะกี้เนี่ยว่าน้องเขามาวางไว้น่าถ่ายนะถ่ายปะ
ใครอยู่
ทุกคนใครอยากดูนะครับว่าคือจะถ่ายแบบว่าเลี้ยงมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ได้
คือใครอยากดูนะครับว่าเลี้ยงแบบไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวพี่อู๋จะทำบ้านให้มันอยู่แล้วก็เลี้ยงดูน้องรับเลี้ยงดูน้องนะครับอ่ะงั้นฝากเลี้ยงด้วยกันนะกูกลับบ้านนอนละเหนื่อยชิบหายเลยตี
แยกย้าย
2เนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาน้องเขาเข้าไปวันนี้อากาศมันเย็นผมจะเอาเข้าไปในสตูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยว่ากันอีกทีว่าเขากินอะไรวันนี้หาไม่ทันแล้วเพราะตอนนี้มันประมาณตีเท่าไหร่แล้ววะ2 ตี 3ใช่จะเช้าแล้ว
ดึกมากอะ
พี่แกครับพี่
ถือกล้องด้วยอะไรวะ
ดูอันนี้ฮะ
เพจเหรอ
ครับผม
เฮ้ย เชี่ย ติดต่อด่วนๆเลย ทักหาตอนนี้เลยขอตอนนี้เลยนะ
ได้ครับ
เฮ้ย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 ทุกคนครับทุกคนครับเราพยายามหาน้องผู้หญิงคนนี้นานมากแต่สุดท้ายแม่งคือน้องเขาก็ทักมาหาเราต้องนานแล้วแต่ทีมงานเพิ่งเห็นข้อความเมื่อไม่นานมานี้ทุกคนครับและนี่คือข้อความของน้องออยครับน้องผู้หญิงที่เอาเมียแคทสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่งที่พี่ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกมาทิ้งไว้ที่สตูดิโอพี่แก๊ซ X2 เมื่อหลายเดือนก่อนซึ่งคลิปนี้พี่อู๋จุนได้ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราพยายามหาตัวน้องผู้หญิงคนนี้อยู่แต่ไม่รู้จะหายังไงเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทีมงานพี่เอาโทรศัพท์ยื่นให้พี่พี่เห็นข้อความแม่งคือตกใจว่าเพราะคือเราพยายามหาตัวน้องอยู่นานมากและทุกคนคืออยากจะคุยมากเพราะงงน้องทักมาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่แก๊ซพอดีหนูมีเมียแคทอยู่หนึ่งตัวแล้วหนูอยากเอาไปให้พี่อู๋ถ้าจะฝากพี่แก๊ซเอาไปให้ได้ไหมคะตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยนะเดือนหนึ่งนะครับตั้งแต่ตอนช่วงทุ่มหนึ่งทักมาแล้วเป็นข้อความอัตโนมัติของเพจพี่ทักกลับไปจากนั้นเนี่ยน้องก็ทักเข้ามาอีกว่ายังไงติดต่อหาหนูด้วยนะแล้วก็ไม่มีคนติดต่อไปคือมันมีคนติดต่อมาเป็นพันต่อวันนะครับมันอ่านไม่หมดแล้วบังเอิญทีมงานมานั่งไล่ครับปรากฏเจอข้อความของน้องคนนี้อ่านต่อนะหนูกำลังจะเอา น้องไปให้ตอนนี้พี่สะดวกไหมคะพอดีหนูจะไปต่างจังหวัดแล้วเลยจะรีบเอาไปให้สวัสดีค่ะพี่กันคะกดไลค์มาคือทักมาเยอะมากทักมาหลายช่วงเวลาห่างกันหลายๆชั่วโมงนะครับจนกระทั่งสุดท้ายคือเราเพิ่งมาเห็นข้อความนี้และเฮียคือดูเหมือนน้องเองก็ไม่ได้มีท่าทีที่อยากจะปิดบังอะไรนะเว้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเลยดีกว่าว่ามันคืออะไรครับทุกคนงงมากโทษ เฮียตื่นเต้น ไอ้เฮีย
โอ้ตามหาตั้งนาน
คือตื่นเต้นมากฮัลโหลครับน้องออยครับ
ฮัลโหลค่ะ
อ่าฮะอุ้ยรู้สึกเก่งๆตื่นเต้นรู้สึกหลายๆอารมณ์ผสมผสมกันเริ่มต้นยังไงดีอะคุยไม่ถูกเลย <laughs> น้องออยครับคืออย่างนี้พี่ก็พยายามหาเรานานมากรู้ไหมพี่พยายามตามหาเราอ่ะทุกช่องทางเลยแต่ไม่รู้จะตามยังไงคิดดูว่าพี่แกน่ะไปขอกล้องวงจรปิดจากตำรวจด้วยไปขอกล้องวงจรปิดในบริเวณรอบๆเนี้ยหอพักข้างหน้าสตูดิโอพี่แกอย่างเงี้ยครับเพื่อดูว่าเราอ่ะเป็นใครคือพี่แกไม่แน่ใจว่าทำไมเราถึงเอาน้องมาไว้ที่นี่อะครับเหตุผลอะไรอะครับทุกคนคงจะสงสัยมากเพราะว่าผ่านมาเป็นเดือนแล้วแล้วก็ตอนนี้คลิปของพี่อู๋ก็ลงไปแล้วด้วย
คือ ค่ะหนูได้ดูแล้วค่ะพี่แล้วหนูก็อ่านคอมเมนต์แล้วค่ะพี่มีแต่คอมเมนต์ที่ว่าหนูเยอะมากเลย
ว่าสิครับสัตว์มันไม่ใช่สิ่งของไม่ใช่ผลไม้ไม่ใช่ของกินที่หนูจะเอามาทิ้งขว้างๆมาวางบ้านใครก็ได้ดิคือวันนั้นจะเล่าให้ฟังน้องออยมันวุ่นวายมากวันนั้นคือตี
ไม่ค่ะพี่คือ
1เกือบตี 2แล้วพี่แกไม่รู้ว่าอีสัตว์ตัวเนี้ยน้องอ่ะมันคือสัตว์ประหลาดอะไรนั่นมันคือครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นตัวอะไรแบบนั้น
มันคือตัวอะไรก็ยังไม่รู้อะตอนนั้นอะ
น้องคือเมียร์แคทค่ะพี่
ตอนนี้รู้แล้วตอนนี้รู้แล้วแต่คือในสตูพี่ณตอนนั้นเวลานั้นคือทุกคนงงว่ามันคืออะไรแล้วที่เนี่ยมันคือสตูดิโอสอนเต้นน้องออยมันมีคนเยอะแยะมากเข้าออกเป็นปกติแล้วมันเป็นใครก็ได้ที่อาจจะเอามาวางไว้อาจจะเป็นคนที่สตูดิโออาจจะเป็นนักเรียนที่มาเรียนอาจจะเป็นแบบของช่างนึกออกป่ะแล้วน้องออยรู้ไหมว่าวันนั้นน้องออยมาพี่ก็ดูวงจรปิดน้องออยเอามาทิ้งมาประมาณ4
ตัวอะไร คือไว้
ทุ่มถ้าจำเวลาไม่ผิดนะคือ4 ทุ่มกว่าๆแล้วพี่ก็เห็นน่ะตอนน่าจะเที่ยงคืนน่ะทิ้งน้องไว้ตรงนั้นน่ะ2 ชั่วโมงเกิดมันมีงูอ่ะมันมีหมาหรือมันมีอะไรก็ไม่รู้อะครับเดินมาแล้วมาเอาน้องเกิดน้องตายขึ้นมานึกออกป่ะ
อะไร
หนูไม่ได้อยากทิ้งน้องค่ะพี่หนูมีเหตุผลของหนูจริงๆ
เหตุผลอะไรอ่ะไหนๆลองเล่ามาอ่ะจะตั้งใจฟังจะรับฟัง
คือ ตัวหนูอะเข้ามาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะแล้วหนูอะไม่มีเพื่อนเลยแล้วหนูต้องอยู่หอคนเดียว
มาเรียนปีไหนครับมาเรียนอยู่ปีไหนแล้ว
ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ
ปีไหนจบแล้วนี่คือปีไหนแม่กี่ปี
ปีสี่ค่ะจบปีสี่แล้ว
4 ปี น้องเนี่ยเลี้ยงมากี่ปีแล้วเนาะเลี้ยงน้องมากี่ปีแล้ว
เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนปีสองค่ะ
ปี2ตอนนี้ปี4เลี้ยงมา2 ปี แล้ว
คือหนูรักเขามากเลยค่ะพี่เขาแบบเป็นทุกอย่างของหนูเวลาหนูกลับมาไม่มีเพื่อนเขาก็อยู่กับหนูอะพี่หนูไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเขาเลยอะ
อืม
แล้วคือในคลิปแบบพี่หนูไปไล่อ่านคอมเมนต์น่ะมีแต่คนว่าหนูเหมือนหนูไม่มีความรู้สึกเหมือนหนูไม่ใช่คนน่ะหนูก็รักน้องเขาเหมือนกันน่ะหนูรักน้องเขาเหมือนลูกแท้ๆของหนูอะเขาเป็นทุกอย่างของหนูหนูไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเขาเลยอะพี่เอาตรงๆนะหนูพูดจริงๆหนูสาบานได้เลยอะหนูรักเขาเหมือนลูกมันเหมือนหนูเอาลูกมาทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงอะพี่คือพอหนูเรียนจบอะค่ะแล้ววันที่หนูทักไปหาพี่ทั้งพี่อูทั้งส่งเมลส่งอะไรไปทุกช่องทาง
อืม
พี่เขาบอกว่าไม่รับหนูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วหนูคิดว่าถ้าเอามาฝากพี่แก๊ซพี่แก๊ซน่าจะเอาไปให้พี่อูได้อะค่ะเพราะว่าวันนั้นที่เอาน้องมาทิ้งไว้ที่หน้าประตูพี่แก๊ซอะคือป้าเขาจะมารับหนูกลับบ้านจากหอเพราะว่าหนูเรียนจบแล้ว
แล้วพี่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะครับเรียนจบแล้วหนูก็เอามันไปด้วยสิถ้าปากหนูบอกว่าหนูรักเหมือนลูกอะปากหนูก็บอกว่าลูกคำก็ลูกสองคำก็ลูกแต่หนูก็เอาลูกหนูอะครับมาทิ้งหน้าสตูดิโอคนนั้นคนนี้เฉยเลยอะครับเอาลูกตัวเองมาทิ้งที่หน้าสตูดิโอคนอื่นแบบนี้ครับอันนี้พี่กันไม่ได้อยากจะตำหนิเนาะคือมันก็จบไปแล้วทุกอย่างมันก็ผ่านไปด้วยดีอะเนาะ
หนู คือ ค่ะหนูเข้าใจค่ะพี่
แต่พี่ก็อยากจะเคลียร์ประเด็นนี้นิดนึงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าถ้าเราทำแบบนี้ครับมันก็จะมีคนอื่นๆนะครับที่ดูคลิปแล้วก็เข้าใจว่าพฤติกรรมในการทำแบบนี้มันทำได้แล้วทุกๆคนก็มีความจำเป็นหมดแหละทุกๆคนก็มีความเดือดร้อนมีเรื่องวุ่นวายมีปัญหาแล้วก็เหตุผลของแต่ละคนหมดแต่เราเอาเหตุผลเราเอาปัญหาของเราอะครับมาทิ้งให้คนอื่นเขาเอาปัญหาของตัวเองมากองกับคนอื่นซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาของคนอื่นเลยแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งมันก็กลายเป็นปัญหาของคนอื่นไปด้วยอะครับไหนเหตุผลอะไรอะครับพี่ยังไม่เห็นเหตุผลเลยยังไม่เห็นความเดือดร้อนของหนูสักนิดเดียวเลยอะครับหนูเป็นคนซื้อมันมาเองหนูตัดสินใจเลี้ยงมันมาเองมีคำคำหนึ่งที่อู๋จุนเขาพูดเอาไว้สัตว์ตัวเนี้ยครับสำหรับเขาอะเราคือทั้งชีวิตของเขาแต่สำหรับเราอะครับเขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตอะครับเพราะฉะนั้นแล้วโลกทั้งใบอะครับของเขามันคือเราอะครับเราก็ต้องคิดสิว่าตอนเราจะจ่ายเงินซื้อเขามาครับรับผิดชอบได้ไหมเลี้ยงได้ไหมอู๋ถึงได้เตือนบ่อยมากเลยเกือบทุกคลิปพูดบ่อยมากว่าจะซื้อจะเอาอะไรมาเลี้ยงอะครับคิดดีๆนึกดีๆนี่ยังไม่เห็นเหตุผลเลยอะครับแล้วเราก็มาเนี่ยมาร้องห่มร้องไห้อะครับอันนี้พี่เกตไม่ได้อยากจะซ้ำเติมน้องออยนะพี่ตอนนี้ไม่รู้สึกปกติมากรู้สึกโอเคมากๆไม่ได้มีความรู้สึกโกรธเกลียดอะไรน้องออยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเพราะว่าคืออู๋อะไม่ได้เดือดร้อนกับการเลี้ยงน้องอู๋มัน happy ด้วยซ้ำไปพี่เมย์ก็ดูรักเมียแคทมากแล้วตอนนี้ปื๊ดคือสมาชิกคนในสตูดิโอพี่อู๋อะพนักงานพี่อู๋เขาก็เอาไปเลี้ยงเลยจริงจังมากทำบ้านให้มันอยู่สุขสบายตามที่เห็นในคลิปมันอยู่ดีกว่าในคลิปซะอีกน่าเดี๋ยวน่าจะมีการอัปเดตกันอีกทีนึงอะเนาะเราน่าจะได้ดูแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะดูแล้วค่ะ
คือพี่แกไม่ติดอะไรแค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆเพื่อให้ทุกๆคนได้เห็นคือพี่แกอัดคลิปด้วยตอนนี้พี่ขออนุญาตไปหาเราที่บ้านได้ไหมขอไปหาเราไปคุยได้ไหมอะ
ไม่ค่ะไม่หนูกลัวคนจำได้ค่ะพี่
เอาไม่สะดวกเปิดหน้าเนาะไม่สะดวกให้เจอเนาะ
ไม่ค่ะ
แล้วทำไมตอนแรกถึงมาไม่ปิดหน้าครับ
หนูไม่คิดว่าพี่ อู๋กับพี่แก๊ซจะถ่ายคลิป
คือก็ต้องรู้อะว่าพวกพี่เป็นยูทูบเบอร์อะครับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตพวกพี่อะครับไม่ว่าจะเดินจากบ้านไปหน้าปากซอยไปกินกะเพรามันก็เป็นคอนเทนต์ได้แล้วอะเนาะแล้วถ้าเป็นเรื่องขนาดนี้อะครับพี่หยิบกล้องมาถ่ายอยู่แล้ว 100% นะครับไม่พลาดแน่ๆเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่เอามาฝากอะว่าเอ้ยมันจะกลายเป็นคลิปวิดีโอได้นะ
หนูก็ไม่คิดจริงๆค่ะพี่หนูคิดแค่ว่าถ้าเอามาฝากพวกพี่ก็คงจะเลี้ยงน้องก่อนหน้าที่จะเอาน้องมาค่ะหนูทักหาทั้งพี่อู๋พี่แก๊ซทักทุกช่องทางเลยค่ะ
แต่ว่าในกล้องวงจรปิดคือหนูดิฟออกตัวล้อฟรีเลยนะลูกแล้วก็วิ่งหนี ทุกคนเขาวิ่งด้วยเกินไปมาก มากอ่ะหนูว่างหนูวิ่งหนูเหลี่ยงหนีเลยเด้อลูกมันไม่ใช่เด้
หนูอายค่ะพี่แล้วหนูก็ตกใจด้วย
โอ้ปวดหัวโอ้ยน้องออยโอ้ยยังนี่น้องออยมันทำอย่างไรไม่ได้นะลูกหนูมาวางให้ดีวันหลังหนูเคาะดีๆเลยหนูรอหนูโทรหาเลยครับหนูจะได้สบายใจหนูไม่งั้นหนูกึ่งรับกึ่งสู้หนูก็กล้ากลัวหนูก็วางไปแล้วหนูก็วิ่งหนีเกิดมันมีหมามาคาบน้องไปเดียกแค่ไหนล่ะไม่ได้เดี๋ยวดูอันตรายเดี๋ยวคือเราไปติดต่อพี่อู๋มาก่อนหน้าที่จะเอามาฝากพี่แก๊ซไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทีมงานเขาบอกว่าพี่อู๋ไม่รับทุกกรณีแล้วค่ะพี่
ต้องเข้าใจน้องออยว่าตรงเนี้ยมันมีคนที่เอาอะไรหลายๆอย่างมาให้พี่อู๋เขาเยอะมากถ้าเกิดเขารับมันก็จะกลายเป็นว่าเขาต้องมาแบกรับภาระทุกสิ่งอย่างของปัญหาของทุกคนนะเนาะก็ต้องเข้าใจแล้วมันจะกลายเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบคนที่เห็นก็จะคิดว่าโอเคเอามาฝากได้นี่เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องและสามารถทำได้โดยที่สังคมเชิดชูยกย่องซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องแล้วทีนี้คือเราก็ไปหาพี่อู๋ไม่ได้จากนั้นก็เอามาทิ้งไว้ที่สตูดิโอพี่แก๊ซ
ค่ะ
คือเอามาทิ้งช่วงประมาณ4 ทุ่มผ่านไป2 ชั่วโมงพี่กับคนในสตูดิโอถึงได้เห็นว่ามันมีกรงของเมียร์แคทเนี่ยอยู่ข้างหน้าสตูดิโอพี่แก๊ซดีนะยังเห็นรู้เปล่าปกติพวกพี่แก๊ซไม่ดูกันเลยนะครับจริงๆไม่มีคนเห็นด้วยซ้ำไปไม่มีคนสนใจด้วยซ้ำไปหนูเอามาทิ้งแบบนั้นน่ะคนเดินผ่านไปต้องกี่คนทีมงานแพทย์เดินผ่านไป 3-4 รอบไม่มีใครเห็นเลยหนูรู้ไหมว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากเลยที่น้องจะอยู่อย่างนั้นจนถึงเช้าและมันอาจจะหมายถึงเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นแบบสักอาทิตย์หนึ่งโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นของใครก็เป็นไปได้เพราะด้านหน้าสตูดิโอพี่แก๊ซมันมีคนเดินเข้าเดินออกเยอะแยะมากต่างคนก็ต่างจะคิดว่ามันเป็นของคนอื่นหรือเปล่าเช่นพี่แก๊ซเดินออกมาก็จะเข้าใจว่าเป็นของฟุกเดี๋ยวฟุกก็มาเอาเองฟุกก็เดินออกมาแล้วฟุกก็จะเข้าใจว่าเป็นของคนต่อไปมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้ซึ่งมันอันตรายกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำไป
คือตอนที่หนูไปถึงอะค่ะหนูก็พยายามมองดูนะคะว่ามีคนอยู่ไหมแต่ว่าหนูก็ไม่กล้ากดกิ่งเรียกหนูอายค่ะหนูไม่รู้จักใครเลยแล้วหนูก็กลัวด้วย
โอเคครับอ่ะไหนมาถึงตรงเนี้ยยังไม่เห็นเหตุผลอะไรเลยครับพี่ก็ยังฟังไม่ขึ้นเลยว่านี่มันเป็นความจำเป็นตรงไหนเราเรียนจบแล้วก็พ่อจะมารับแล้วยังไงอะครับแล้วไหนเหตุผลที่ต้องเอาน้องมาฝากกับคนอื่นไว้อะครับ
คือที่บ้านหนูอะค่ะเป็นครอบครัวใหญ่แล้วคือมีอาม่าอากงอยู่แล้วเขาแพ้ขนสัตว์อะค่ะพี่แพ้ขนสัตว์แบบหนักมากหนูเคยแบบแอบเลี้ยงอะไรแบบนี้ไปแล้วรอบนึงอะค่ะพี่แล้วอาม่าเขาเข้าโรงพยาบาลนะคะพี่ แล้วหนูก็ไม่กล้าบอกเขาแต่ตอนที่หนูเลี้ยงอะหนูไม่มีใครจริงๆหนูก็เลยอยากเลี้ยงน้องแล้วพอมาตอนที่หนูต้องกลับบ้านนะพี่หนูแบบพี่จะให้หนูเลือกระหว่างลูกหนูกับอาม่าได้ยังไงอะหนูต้องรักษาชีวิตคนในครอบครัวก่อนอะพี่หนูไม่มีทางเลือกจริงๆอะหนูก็รักเขาเหมือนลูกอะ หนูพยายามแล้วหนูพยายามติดต่อทุกช่องทางหนูพยายามแบบทุกอย่างเลยอะพี่ตอนเนี้ยหนูคิดถึงเขามากเลยอะหนูเป็นห่วงเขามาก
เราก็บอกเองปากเราก็บอกว่านี่ลูกเราแล้วเราก็บอกว่าเราเป็นแม่แล้วมันมีแม่ที่ไหนเอาลูกมาทิ้งอะครับมันจะลำบากขนาดไหนเขาก็ไม่ทิ้งกันหรอกแต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของความเป็นความตายของครอบครัวที่บ้านด้วยเนาะว่าอาม่าเขาก็แพ้ขนสัตว์ชนิดรุนแรงด้วยเป็นขั้นรุนแรงคือเข้าโรงพยาบาลนี่คือ ICU เลยไหมอะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็แอบเลี้ยงแอบพ่อแม่เลี้ยงมาเป็นปีกว่าเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เลี้ยงน้องแรกๆอะหนูอยู่หอพักคนเดียว
แล้วเวลาที่บ้านเขามาเขาไม่รู้เหรอตอนที่บ้านเขามาอาม่าเขาไม่มาที่หอหนูเหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้เข้ามา
แล้วถ้าจะบอกว่าแพ้แรงขนาดนั้นนะครับเวลาหนูกลับบ้านอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีติดปะละถ้าเกิดรุนแรงอะ
คือถ้าตอนหนูกลับบ้านหนูจะมีเสื้อผ้าแยกอีกชุดหนึ่งค่ะที่แบบเฉพาะกลับบ้านเลยเพราะว่ากลัวที่บ้านจับได้ด้วยแล้วก็กลัว
หมายถึงว่าเสื้อที่กลับบ้านคือเสื้อที่ไม่เคยใส่ตรงนั้นเลยเพื่อป้องกันอันตรายกับอาม่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ย
อุ้ยลงทุนจัดเลย
อูลำบากนะเนี่ยซับซ้อนมากมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากเลยต่อครอบครัวเข้าใจณวันนั้นเราไม่รู้หรอว่าสุดท้ายเดี๋ยวพอปี4เราก็ต้องจบอะ
ตอนที่ซื้อน้องมาค่ะหนูรู้สึกว่าหนูเหงา แล้ว
อยู่หอคนเดียวไม่มีเพื่อนอยากมีเพื่อน
ใช่ค่ะ
ก็ตัดสินใจซื้อมานะวันนั้นโดยที่ไม่คิดอะไรเพราะว่าก็อีกตั้ง2ปีกว่าจะจบ
ค่ะเพราะว่า
แล้วทีนี้เรามีแผนไหมว่าพอจบแล้วจะต้องไปทำงานที่บ้านก็ต้องรู้อยู่แล้วไหมครับว่าจะต้องกลับบ้านแล้วน้องจะยังไงอะ
หนูคิดว่าหนูจะคุยกับที่บ้านได้ค่ะเผื่อว่า
คุยยังไงอะครับมันเป็นชีวิตความเป็นความตายของอาม่านะถ้าเกิดเราพูดที่เราพูดมานะมันก็เลี้ยงไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันรุนแรงและเซนซิทีฟมากๆ
หนูไม่คิดว่าหลังเรียนจบตัวหนูจะกลับไปทำธุรกิจที่บ้านค่ะหนูตั้งใจว่าจะไปทำงานที่อื่นค่ะพี่
แล้วที่บ้านทำอะไรครับขายอะไรยังไงทำธุรกิจอะไรที่บ้าน
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะพี่
ที่บ้านมีพี่น้องกี่คนนะครับ
มีเยอะค่ะพี่เป็นครอบครัวใหญ่ประมาณ 7-8 คน
ก็ให้เขาทำสิเราจะได้ไปอยู่ของเราตามที่เราต้องการที่เราวางแผนเอาไว้แล้วก็จะได้อยู่กับเนี่ยสัตว์ที่เราซื้อมาเลี้ยงด้วยไง
คือป้ากับม้าหนูเขาอยากให้กลับมารับช่วงต่อค่ะเขาไม่ยอมให้ไป
เอาเถอะไม่เป็นไรน้องออยเอาตรงๆนะครับจริงๆไม่ได้อยากทำให้เครียดกว่าเดิมเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นใจแล้วก็สงสารมากเลยก็ดูแล้วจากที่ฟังเนี่ยความรู้สึกคือพี่ก็จับได้ว่าเราเองก็รักเขาจริงๆจากน้ำเสียงจากท่าทีจากสิ่งที่เราอธิบายพี่ก็ฟังพี่ก็ดูคนออกพี่ก็มั่นใจว่าเราก็รักมันจริงๆแล้วด้วยเหตุผลมีความจำเป็นต่างๆนานาแต่ท้ายที่สุดแล้วอะครับพี่ก็คิดว่าเราต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้ตั้งแต่วันแรกที่เราซื้อถ้ามันมีความเสี่ยงมันรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ชัวร์เราก็ไม่ควรจะเอามันมาเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือความไม่แน่นอนของชีวิตคนเรามันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเอาเถอะแต่ไม่เป็นไรครับไม่อยากให้น้องออยคิดมากเนาะก็ ถือซะว่าเรามีโอกาสวาสนาแล้วกันอู๋มันก็ได้ลูกเพิ่มตอนนี้มันก็ happy ดีนะทุกคนก็ happy ดีเขาไม่มีปัญหาครับอู๋ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินไม่เดือดร้อนเรื่องการเลี้ยงดูเขามีพื้นที่กว้างมากตอนนี้เหมือนทำเป็นก่อเป็นปูนเป็นบ้านนะใช่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นอยู่ไหมหรือว่าจะเรียนจบกลับไปแล้ว
กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ขอเคลียร์อีกประเด็นหนึ่งอะเนาะก็คือประเด็นที่เราบอกว่าเราจะมาเอาคืนด้วยคืออะไรวะน้องออย
คือหนูกลัวว่ามันจะไปเป็นภาระของพี่แก๊ซกับพี่อู๋ค่ะก็เลยเขียนเอาไว้ก่อนว่าถ้าน้องเขาเป็นภาระพวกพี่เมื่อไหร่หรือว่าพวกพี่ไม่ได้ต้องการที่จะเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็พร้อมที่จะรับน้องกลับมาดูแลเหมือนเดิมคือตอนที่เขียนกระดาษที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าหนูพร้อมแล้วหนูจะมาเอาน้องคืนนะคะ
ครับ
หนูรีบจนหนูสติสตังค์หนูไม่อยู่กับตัวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวป้าเขาก็มารับแล้วหนูไม่รู้หนูจะทำยังไงหนูก็เลยเขียนไปแบบนั้นค่ะแต่ว่าความหมายจริงๆอ่ะหนูตั้งใจที่จะสื่อมันที่หนูบอกไปเมื่อกี้อะค่ะ
แต่หนูไม่ได้เขียนเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่ออะไรไว้เลยนะ
แต่หนูก็ทักหาทุกช่องทางนะคะ
จริงๆแล้วเราแต่เข้าใจว่าตอนนั้นอาจจะรีบมากแล้วสติสตังเราก็แบบด้วยความที่ แล้วทีนี้ประเด็นคือพอมันเป็นแบบนี้แล้วอะครับแสดงว่าคือเราต้องเข้าใจก่อนเนาะอันดับแรกว่านี่มันคือสิ่งมีชีวิตเวลาที่ใครก็ตามที่เลี้ยงมันนะครับเขาก็จะมีความผูกพันเหมือนกับที่เราเลี้ยงน้องนั่นแหละเหมือนกันปื๊ดเองตอนนี้รับไปเลี้ยงเนี่ยเขาก็มีความผูกพันกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้เหมือนกันทีนี้คนเราเนี่ยเวลาผูกพันนะครับการที่มันจะแยกจากเนี่ยมันก็มีความรู้สึกแบบที่เกิดขึ้นกับเรานั่นแหละพี่เองก็ไม่อยากให้มันถึงวันนั้นที่เราจะมาเอาคืนแล้วปื๊ดต้องมารู้สึกแบบเดียวกับเราถ้าเราโอเคกับการที่มาฝากและไว้ใจพี่อู๋และมั่นใจว่าเขาจะดูแลน้องได้อย่างดีอย่างเงี้ยครับซึ่งเรื่องนี้พี่การันตีให้ได้เลยว่าน้องเนี่ยอยู่อย่างสุขสบายและมีความสุขในที่กว้างขวางวิ่งเล่นได้อย่างอิสระมีความสุขแน่นอนในสตูดิโอพี่อู๋จุนอันนี้พี่การันตีให้ได้เลยหนูไม่ต้องเป็นห่วงแต่คือหนูต้องเคลียร์กันก่อนว่าถึงวันหนึ่งเมื่อหนูพร้อมตามข้อความที่หนูเขียนในกระดาษเนี่ยหนูจะไม่ได้มาเอาคืนนะเว้ยฮัลโหลเงียบเลยตอบนานนึกนานนี่คืออะไรเอ่ย
ก็ถ้าลูกหนูมีความสุขแล้วคนที่เลี้ยงเขามีใจรักจริงๆหนูก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีค่ะพี่หนูคงไม่เอาน้องกลับคืนมา
อ่ะโอเค เดี๋ยวนะพี่แกใจไม่ดีเลยอ่ะเราร้องไห้ไปเราพูดไปอ่ะเนาะพี่แกสงสารเรามากเอาอย่างนี้ไหมเอาคืนไหมณตอนเนี้ยได้จะไปคุยกับพี่อู๋พี่เห็นว่าเขาโอเคกับการจะเอาคืนตอนนี้ได้เลยอ่ะ
เอาคืนมาหนูก็เลี้ยงน้องเขาไม่ได้อยู่ดีอะพี่
โอเคนั่นแปลว่าตอนนี้เราทำสัญญากันไม่มีเอกสารแต่พี่กันอัดคลิปวิดีโอไว้อยู่นะครับทุกคนได้ยินทุกคนได้เห็นคลิปนี้เนาะไม่ใช่สัญญาใจด้วยมึงสัญญาผ่านวิดีโอทุกคนเห็นแล้วนะว่าหนูจะมาเอาคืนทีหลังไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้บังคับกันนะครับเอาที่เราสบายใจ เอาที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดสำหรับตัวหนูสำหรับพี่อู๋และสำหรับตัวน้องเมียแคทด้วยนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับบางคนแต่นี่มันคือสิ่งมีชีวิตที่หนูรักมากๆและวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่พี่อู๋แล้วก็ทีมงานเขารักมากๆเช่นกันพี่สัญญาและรับปากแทนพี่อู๋จุนเลยว่ามันจะถูกดูแลเลี้ยงดูและเติบโตมาเป็นเมียแคทที่มีความสุขอย่างสุขสบายและดีเยี่ยมมากๆเพราะฉะนั้นแล้วหนูหมดห่วงเรื่องตัวนี้ได้เลยนะครับแต่หนูต้องคุยกับเพชรอย่างเปิดอกเปิดใจคุยกันไม่ใช่มานั่งคิดทบทวนแล้วลังเลนะปิดสายไปปุ๊บโอ้ยเอาไงดีวะอยากได้ขึ้นเถอะวะกูเอาขึ้นกูเปลี่ยนใจแล้วไปอีก1
ค่ะ
เดือนหรือ1 ปีไม่ได้แล้วดิ
ค่ะ
โอเคนะชัวร์นะ
ค่ะ
โอเคกูโอเคกูไม่ใช่คนเลี้ยง <laughs> พี่แก๊ซเป็นเหมือนน้องออยเลยใครที่ไม่เลี้ยงสัตว์จะไม่เข้าใจแต่ผมเคยเลี้ยงสัตว์มาและมันมีช่วงหนึ่งที่ผมจะต้องเป็นแบบน้องออยคือต้องตัดสินใจว่ากูจะเอาน้องไว้ในแบบที่ทรมานคือกูไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องไม่ได้มีแบบความใส่ใจเขาไม่มีความสุขกับการอยู่กับเรามันไม่ใช่ชีวิตที่ดีสำหรับสัตว์เราถ้าเรารักเขาเราต้องปล่อยเขาไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าไปอยู่ในจุดที่มันเหมาะสมและเขามีความสุขมากกว่าที่อยู่กับเราเราอย่าไปยึดติดกับความเห็นแก่ตัวกับตัวเองนึกออกปะเราเห็นแก่ตัวเรามองว่าสัตว์ตัวนี้คือของเราเราไม่อยากเสียมันไปเพราะนั่นมันคือความรู้สึกของเราที่เราเสียดายแต่ความเสียดายของเราไปทำให้สัตว์ตัวนั้นเกิดความลำบากเขาอาจจะตายก็ได้เขาอาจจะเศร้าจนเขามีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจนะเว้ยสัตว์อ่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเขาไม่มีความสุขในขณะที่เราเห็นแก่ตัวอยากจะเก็บเขาไว้เพราะเสียดายเราเอาความเสียดายของเราออกไปแล้วปล่อยให้เขาไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมและเขามีความสุขมากกว่า ปิ๊งพี่เกตพูดเคลียร์ไหมครับโอเคนะน้องออยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณน้องออยมากๆนะแล้วก็ฝากถึงทุกคนเลยที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าเอาหาอะไรก็ตามมาทิ้งที่สตูดิโอกูอีกนะครับรอบหน้ากูจะเผาทิ้ง
ค่ะขอบคุณมาก
พี่แล้วถ้าเขาเอาเงินมาวางอะ
เอาก็หวังว่าคลิปนี้เนาะจะเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะสร้างบทเรียนให้กับทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างทั้งการเลี้ยงสัตว์ทั้งการเอาสัตว์ที่เลี้ยงแล้วเนี่ยไปให้คนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคิดดีๆก่อนซื้อเพราะสัตว์ทุกตัวนะครับสำหรับเขาเราคือทุกอย่างแต่สำหรับเราเขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับ
ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊ซทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 2 2 2 2 แล้วเจอกันนะครับ